นะ ฟังเครื่องเลยฮะ แชมป์ NGO หาดใหญ่ครับ ที่นี่ที่เดียวฮะ โอ้โหแน่นมาก โอ้ แม่เจ้า ติดแล้วฮะ โอ้ สุดยอด สายสุพรรณสายสุพรรณ สายสุพรรณ โอ้โห แม่เจ้า โอ้โห สุดว่ะสุดว่ะ โอ้เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวดูความแรงของท่อ โอ้โหไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องพีนอนน้อยด้วยนะครับ